Best Ocean Ground Bluebird 01 สวัสดีครับ
Go ahead ครับ
Bluebird 01 Charlie 152 VFR flight to Whiskey Point ครับ Squawk 4111 request taxi
One taxi and line up runway 16 via Bravo ครับ Report when ready for departure.
Taxi and line up runway 16 via taxiway Bravo ครับ Report again when ready for departure ครับ Bluebird 01 โอเค พร้อมไหมครับพี่
ครับพร้อมครับ
นะผมปล่อยเบรกนะครับ เร่งเครื่องไปนะ idle กดเบรกเช็คเบรกทำงานได้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะใช้แท็กซี่โดยใช้ rudder นะครับ rudder ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ที่เท้านะฮะ เวลาเส้นสีเหลืองไปทางด้านขวานะครับ เราก็เหยียบขวาใช่นี่แหละครับ โอเคนี่เตรียมตัวขึ้นรันเวย์เช็ค left left clear right right clear นะครับ โอเคหลังจากนั้นซ้ายนะครับ
ซ้าย
มือไม่เกี่ยวครับ มือไม่เกี่ยวนะครับใช่มันไม่ใช่รถยนต์นะโอเค นะฮะ ยืนตรงพยายามให้อยู่กลางรันเวย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องลำอื่นเขาจะได้เห็นเรานะครับว่าตอนนี้มันมีเครื่องอยู่บนรันเวย์นะงั้นถ้าเกิดเขามองจากข้างบนดูฮะ
ครับ
Bluebird 01 ready for departure ครับ
Runway 16 clear for take off ครับ
Runway 16 clear for take off ครับ Bluebird 01 โอเคมือซ้ายจับนี่มือขวาจับ power ไว้
ครับ
มองไปไกลท้ายทางวิ่งนะครับค่อยๆเพิ่ม power เข้าไป
ครับ
ค่อยๆเพิ่มนั่นแหละครับช้าๆนุ่มนวลโอเคให้สุดนะครับ
ครับสุดแล้วครับ
ผมปล่อยเบรกตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องขานความเร็วให้ผม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะ rotate ที่ความเร็ว60
60
ความเร็วอยู่โน่น40
40
นะครับ50เช็ค
50กว่าเลย60นะครับ
60 rotate ดึงเข้าหาตัวช้าๆช้าๆครับช้าๆนั่นแหละสวยงาม อย่าดึงค้างขนาดนั้นครับดันไปข้างหน้าหน่อยขออนุญาตครับพี่
ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
มือเนี้ยคา power ไว้
ครับ
นี่นะครับ นะขึ้นมาปุ๊บเช็คเบรกหนึ่งที
ครับ
ครับผม
เส้นขอบฟ้าครับ
เส้นขอบฟ้านะครับตอนนี้คุณพี่อยู่เหนือเส้นขอบฟ้าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นดันไปข้างหน้านิดนึง
ครับ
นั่นแหละเห็นไหมนิดเดียวเอง
ใช่
นั่นแหละครับ200 feet landing light off Bluebird 01 now airborne ครับ left turn direct to Whiskey Point ครับ
Bluebird 01 report mission complete คร
Report again mission complete ครับ Bluebird 01 โอเค300 feet flap up นะครับ
ครับ
โอเค ให้ตรงไว้ก่อนให้ตรงไว้ก่อนมือเดียวครับของมือเดียว
เอาไปเลย อ่า
มือนี้ตบ ตบขาไว้ตบขาไว้ ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
คุณพี่ลองปล่อยมือสิ
ครับเอาตบหน่อย
คุณพี่ลองปล่อยมือ
อ่า
ปล่อยมือเลยปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
อ่า
เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู
อ๋อ
ผมก็ปล่อยมือเหมือนกัน
โอเค สิบ
เนี่ยเห็นไหมครับเครื่องบินเขาบินเองได้
อ่า เอาเองได้ครับ
ใช่ครับผมโอเคจับได้ครับผมขอจับแค่3นิ้วพอ3นิ้ว3นิ้ว
อ่า
3นิ้วพอนั่นแหละครับค่อยๆเลี้ยวคุณพี่เห็นศาลากลางน้ำที่อยู่ตรงนั้นไหม
ครับครับมาแล้ว
ตรงไปหาเขา
ครับ
เลี้ยวขวากลับคืนครับ
ครับ
โน้มหัวไปข้างหน้าหน่อย อย่าเกรงอย่าเกรงคุณพี่
ครับ
อย่าเกรง
โอเค
คือความแปลกของเครื่องบินคือถ้าเกิดพี่เกรง
ครับมันจะต้าน
มัน จะใช่มันจะกลับกลายเป็นบินไม่ดี
จะต้าน อ่าใช่
นั่นแหละครับ
ครับปล่อยได้เลย
เนี่ยปล่อยได้เลยเสร็จปุ๊บเห็นไหม
นะฮะ ครับได้
เขาบินของเขาของ
ครับ
ได้แต่ว่าเราก็ต้องคอยควบคุมเขา
ครับ
นะ โอเคความสูงใช้ได้แล้วลดรอบกำลังเครื่องนะครับให้เหลือแค่ 2,200 RPM
ครับ
เราไม่ต้องใช้กำลังทั้งหมดที่มีแล้ว
ครับใช่เบาซอฟลงอันนี้ความสูง700ครับ
เบาแล้ว ความสูง700ใช่ไหมครับถ้าเกิดอยากให้ความสูง800ก็ดึงเข้ามาอีก
ครับ ขึ้นแบบฟ้าครับโอเค
ดึงเข้ามาหาตัว นั่นแหละครับ โอเคดูข้างนอกไว้นะพี่
ครับ
อย่าดูข้างในเยอะนะดูข้างนอกไว้เนี่ย
ครับ
คือถ้าเกิดพี่บินใช่ไหมเราก็ต้องดูข้างนอกไว้
ครับ
โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะครับเลี้ยวซ้าย360องศาคุณพี่เห็นศาลากลางน้ำที่อยู่ข้างหน้านั้นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย360องศาให้ผมหน่อยคือเดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้วก็วนมาจนถึงศาลากลางน้ำอีกหนึ่งที
ครับ
โอเคเลี้ยวซ้ายครับไป เลี้ยวซ้ายดันไปข้างหน้านิดนึงเลี้ยวซ้ายนั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละสวยงาม โอเคองศาเท่านี้นะดูข้างนอกไว้องศาเท่านี้นะ
ครับ
ตรงนู้นน่าจะเป็นสมุทร
สาคร
ตรงนี้สมุทรสาครสมุทรปราการ
สมุทรปราการ สมุทรปราการ
ได้ครับ
ครับ
เอ๋เป็นสมุทรปราการเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเกิดฟ้าใสๆนะคุณพี่เห็นถึงพัทยาเลยนะ
อ่าฮะโอ้
พัทยาอยู่ตรงโน้นวันนี้ฟ้าไม่ค่อยใสเท่าไหร่
ครับ ลมแรง
ในเมืองฝนตกนะเลี้ยวต่อเลี้ยวต่ออย่าเพิ่งตรงสิ
ครับ อ๋อ
<laughs> คุณพี่อย่าเพิ่งตรงสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปโอเคครับนี่แหละ สุดยอด เราบิน VFR นะครับบิน VFR เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองข้างนอกเป็นหลักไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะแต่เรามองข้างนอกเป็นหลักไว้ก่อนคราวนี้ครับ มันก็ ค่อยๆมา step ตัวข้างในคุณพี่อย่าเพิ่งดูดูข้างนอกไว้นั่นไงยังไม่ถึงเลยเลี้ยวต่อไป
ครับ อีกหน่อยหน่อยหน่อยอ่า
นั่นแหละเอาให้ตรงเอาให้ตรงเนี่ยคุณพี่ดึงเข้าหาตัวอีกแล้ว
ครับ มันเลยสูง
เนี่ยเห็นไหม คืนตรงได้ครับ โอเค
ตรงแล้วครับ
นะ
ตรงแล้วครับ
ตรงแล้วเนี่ยประคองให้มันตรง
ครับ
ไหนลองปล่อยมือดูซิ
เดี๋ยวหัวลงนิดนึงครับมัน
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อกี้คุณพี่เลี้ยวไว้หน่อยหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละ
ครับใช่
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่กันดีกว่า นะครับตอนนี้หัวเริ่มเชิดขึ้นนิดนึง
ผมลงแล้วฮะลงแล้วลงแล้ว
เห็นไหม
ผม
ทุกอย่างผมรู้หมดเลยผมไม่ได้แตะคุณพี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ตบละจับ ตบลงแล้วปรับละต้อง zero แล้วฮะศูนย์
โอเคครับ
ครับ
ตรงไปก่อนนะครับ
ครับ
ตรงนั้นคือศาลากลางน้ำ
กลางน้ำ
ข้างในมันเป็นมีพระประธานนะคุณพี่
อ๋อวัดอะไรพี่
ใช่
วัดอะไรฮะเนี่ย
ตรงเนี้ยครับ
เป็นของวัดอะไร
ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรเหมือนกันครับพี่แต่ว่า
เออมันอยู่กลางทะเลเลยนะ
ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันมีหมู่บ้านประมง
อ๋อครับ
นะมีร้านอาหารแล้วเกือบทุกร้านนะครับเขาจะมีเรือพาไป
ออกไปที่นี่
ไหว้พระใช่ครับผม
อ๋อ สวยมากเลย
ใช่
ครับครับ
นะครับ
อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆได้เห็นมาสัมผัส
ใช่ เดี๋ยวเราลองไปวน
ฟิลนี้กัน
ดูสักรอบอยู่ไหนละ
ครับอยู่หน้าตรงแล้วฮะ
อยู่ข้างหน้าไหม
ครับอยู่หน้าฮะ
โอเคเลี้ยวซ้ายไปหน่อยนะครับ โอเค ตรงไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเพื่อให้วัดเนี่ยครับอยู่ทางด้านขวามือเราโอเคไหมคุณพี่ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เลี้ยวขวานะครับ ครับโอเค ครับครับลงก่อนนะฮะครับ
ตรงไปก่อน เนี่ยพอเราปล่อยทุกอย่างนิ่งเห็นไหม
ครับครับ
นิ่งหมดเลยนี่วัดอยู่ทางด้านขวามือ
ครับ
คุณพี่เลี้ยวหน่อยสิ
โอ้สวย ครับ
เลี้ยวดูวัดหน่อยสิ
เดี๋ยวนะครับ
เห็นไหม
สวยมาก
เนี่ย
วิวอย่างนี้
แล้วขอโทษขับเองด้วย สุดยอดนะฮะ เนี่ย เห็นไหม
วิวสวยมากนะ
ครับผม
อยากให้เพื่อนๆคนที่รับดูรับชมมาสัมผัสดูนะครับตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆฮะ
เนี่ยแล้วลองคิดดูสิ
ครับ
วิวแบบเนี้ย
ใช่
แล้วเราได้ขับเครื่องบินเองเงี้ย
ใช่ใช่โอ้
เนี่ยเลี้ยวต่อครับพี่เราเริ่มมองไม่เห็น
ครับโอ้สวยมากสวยมาก
เลี้ยวต่อเลี้ยวต่อ
ครับครับ
เลี้ยวต่อ ตอนนี้พาผมกลับหน่อยพาผมกลับถูกไหม
ครับได้ ครับ
ถูกใช่ไหม
ได้ได้ถูกครับครับ
โอเค Best Ocean Ground Bluebird 01 Mission Complete ครับ RTB
Bluebird 01 report again left downwind ครับ
Report again left downwind runway 16ครับ Bluebird 01 โอเคเดี๋ยวตรงไปนะครับข้างหน้ามันจะมีสะพานแดง
อ๋อฮะ
สะพานแดงก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับมันจะเป็นสะพานสีแดงยาวเข้าไปในป่าชายเลนเลย
ครับ อ๋อ โอเคโอเคไปชมไปเที่ยวกันนะไปดูกัน
เนาะ ใช่ขวามือเป็นสะพานแดง
ครับ ครับ
นะครับแล้วเหมือนข้างหน้าเขาจะมีสถานที่เที่ยวใหม่
ครับ
นะครับจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม
ตอนนี้เราลดระดับความต่ำความสูงอยู่ที่800
ไม่เป็นไรครับ
ฟีตนะครับ
800 ได้ครับผม
ได้นะฮะ ครับ
ได้ครับ ต้องลองดูซ้ายมือว่ามีเจ้าแม่กวนอิมสีขาวๆองค์ขาวๆสูงๆ
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับสวยมากฮะสวยฮะกราบนมัสการครับท่าน
เห็นไหม ครับผม ต่อไปครับเลี้ยวขวา
ครับครับขวาครับ เอาละครับขวาละ
ครับผม เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บพี่เห็นหลังคาสีเขียวๆนั้นไหม คืนตรงแล้วก็พาผมไปที่หลังคาสีเขียวๆ
ครับได้เลยครับ
พอเราเห็นสีเขียวๆเริ่มไม่เห็นคุณพี่เริ่มเห็นหลังคาสีส้มที่เป็นฟันปลาไหม
ครับนู่นนะฮะเห็นครับ
นั่นแหละตรงไปหาหลังคาสีส้มที่เป็นฟันปลา
ต่อครับ ต่อครับ ตรงมันโจกนิดหน่อย
ได้ครับ
<laughs> ผม
เสร็จปุ๊บ
บรรยากาศดี
รันเวย์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
โอ้ฮะ
เห็นไหมคุณพี่
อ๋อครับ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 
นั่นแหละ West Ocean Ground Bluebird 01 on left downwind ครับ full stop
Bird 01 runway 16 clear to land ครับ
Runway 16 clear to land ครับ Bluebird 01 โอเคหลังจากนั้นเราก็เริ่มลดกำลังนะโอเคอันนี้เดี๋ยวผมช่วยนะ
รถยกปีก รถ power ครับ ครับ
คุณพี่แค่ประคองประคองไว้พอนะ
ครับครับครับ
โอเค speed ผ่าน80นะครับเปิด flap 10
ครับ ครับ 80 80ครับ
นะแล้วประคองความเร็วให้ได้ 70นี่เห็นไหมมันมี turbulence เมื่อกี้ที่ผมบอกแล้ว
ครับ ครับ คนละนิดหน่อย กระชากนิดหน่อย
ใช่
ครับ
โอเคค่อยๆเลี้ยวซ้าย
ความสูงสู่700 ฟีตครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
นะฮะเราดูไว้นะครับรันเวย์เดี๋ยวพอเราคืนตรงเราก็ต้องตามหารันเวย์แล้ว
ครับ
นะเห็นรันเวย์ไหมครับคุณพี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับอยู่ด้านซ้ายของเราครับ
โอเค ครับผมหลังจากนั้นผมก็จะเริ่มเลี้ยว
ครับ
ผมต้องการความเร็ว 65 ไม่ต่ำ60
60นะครับ ครับ
นะฮะคราวนี้ นักบินก็จะท่องนะครับเดี๋ยวต่อไปคุณพี่ไปเรียนใช่ไหมคุณพี่ก็จะท่องว่า
ครับ
speed นะครับความเร็วนะ
speed 60 60 flap
สนามตัวตรงหัวตรงความสูงค่อยๆลง
ครับ ครับ ครับ65หรือ60แล้วครับโอเค landing ได้ครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ยกหัว ครับ
ปึ๊บยกหัว
ครับ
ปึ๊บ
สวยงามโอ้โหโอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
ค่อยๆลดกำลัง
ต้องลง
นะฮะค่อยๆเบรก
power ครับ
เสร็จปุ๊บเปิดกระจกได้ครับพี่
โอ้นุ่มนวลนะอาจารย์
นะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นะเมื่อกี้มันมี turbulence หน่อยๆ
ครับครับ
นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่ลองแท็กซี่กลับ
โอเคครับ
hover เสร็จปุ๊บเราใช้ rudder นะคุณพี่
ครับครับ
ตรงไปตรงนู้นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ
นะใช้ rudder มือไม่เกี่ยวมือปล่อยเลย นะครับเราใช้มือปล่อยเลย
อ่า
มือกอดอกไว้
อ่าครับครับโอเค
กอดอกไว้ โอเค เนี่ยใช้ rudder นะครับคุณพี่
โอเคโอเค สวยงามสวย
เบาหน่อย เบาหน่อย Rudder นะครับอยู่ที่เท้า
ครับ
ถ้าเกิดพี่เหยียบซ้าย
ก็ไปซ้าย
เครื่องจะไปซ้ายนะ
ครับ
ถ้าเกิดพี่เหยียบขวา
ขวามันก็จะไปขวาครับ
เครื่องจะไปขวาแต่สังเกตไหมมันมาช้า
ครับ ซ้าย
คุณพี่เห็นเสาสองต้นที่อยู่ตรงท้ายรันเวย์ไหมสีส้มๆอะครับ
ครับ เป็นตัวนั้น
คุณพี่เล็งให้เราอยู่ตรงกลางตรงนั้นไว้
ครับครับ
หลังจากนั้นคุณพี่ก็ค่อยๆเดินเท้า
โอเค
power ไม่เป็นไรครับ โอเค ไปอย่างเงี้ยครับ ไปอย่างเงี้ยขวาหน่อย เหยียบขวาหน่อย พยายามให้ตัวเส้น
ครับครับ
สีขาวผ่ากลางตัวพี่
ตรงกลางอ๋ออ๋อครับ
โอเค ออกนู่นเลยนะครับ
เอาดุนเลยนะอ๋อโอเค
ครับ
ออกแถบเอ
มันจะมีแป้นอันหนึ่งนะครับที่สไลด์เท้าขึ้น
ครับ
แล้วก็งุ้มปลายเท้าลงสองข้าง ไม่ใช่ดันไปทั้งคู่นะ
อ๋ออ๋อ
งุ้มแค่ปลายเท้า
อ๋อมันจะเบรก
ใช่ มันคือเบรก
อ๋อฮะ ลองดู
ลองดู งุ้มปลายเท้า จิกปลายเท้าลง
อ๋อแล้วฮะ
แต่ว่าให้จิกพร้อมกันสองข้างนะคุณพี่ ไม่ใช่จิกข้างเดียวนะ
อ๋อแล้วฮะ โอเค
ค่อยๆออก ขวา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 
เออ
คุณพี่อย่าลงข้างทางสิ
<laughs>
ขับรถชิดซ้ายนะเนี่ยเราเนี่ย
เออ
โอเคครับ
ครับ
นี่ มองไป
สวยงามสวยงาม
พยายามให้เส้นอยู่กลางตัวเรา
ต่อไปเป็น ส้ม
เนาะ
ครับ
โอเคครับผมเหยียบนี่แหละนี่แหละนี่แหละถูกต้องถูกต้องครับขวาหน่อย
ครับ
ขวาหน่อยนะครับนี่ให้เส้นอยู่กลางตัวเรา
ครับ
ให้เส้นอยู่กลางตัวเราเหยียบขวานิดขวานิดโอเคพอ เบรกครับคุณพี่เบรกเบรกต่อมาครับเร่งรอบ 1,000
ครับ
เร่งรอบ 1,000 เติม power 1,000 เสร็จปุ๊บ mixture full lean นะครับ บีบบีบดึงแล้วก็ปล่อย
เป็น โอเค
ไม่ต้อง โอเคปล่อยเสร็จปุ๊บมันดับของมันเอง
โอเค ผม
เนาะโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่
โอเค ครับขอบพระคุณครับคุณเพชรสุดหล่อ
ขออนุญาต
<laughs> ของเรา
ปิดวิทยุ
ทีมงานของเรา
นะครับนะฮะ
ครับผม
โอเคยินดีมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเพชรครับ